ทั้งหมดเกิดขึ้นในสมัยโรงเรียนมัธยมปลายที่พ่อเรียนอยู่ และสาเหตุทั้งหมดก็เกิดขึ้นจากพ่อเอง พ่อเป็นนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามากลางเทอม
นาย นายอะนาย
ฮะ
นายคือนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาสินะ
ใช่
หวังว่าวันนี้จะทำการบ้านของอาจารย์สมศรีมาใช่ไหม
การบ้านน่ะเหรอ แน่นอนสิว่าไม่ได้ทำมา
อะไอ้บ้าเอ้ย นี่มึงกล้าหาญชาญชัยไปแล้วนะ นี่มึงย้ายมาเรียนที่นี่โดยไม่รู้หรือไงว่าอาจารย์สมศรีเขาหนา
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าในชั่วโมงเรียนของฉันยังมีคนกล้าเสนอหน้ามาคุยให้ฉันได้ยินอีก
อาจารย์สมศรี
หวังว่าวันนี้จะไม่มีใครไม่ได้ทำการบ้านมานะ
ผมทำมาอยู่แล้วครับอาจารย์ผมไม่ได้ทำการบ้านมาครับ อาจารย์ผมขี้เกียจมันยากเกินไปอะไอ้ต้ามึงบ้าไปแล้วหรือไงนี่มึงพูดอะไรออกมาน่ะ <laughs> ฮะมึงไม่ต้องห่วงนะมึงวันนี้แหละกูจะจบตำนานของอาจารย์สมศรีเอง
<laughs> ปีกกล้าขาแข็งจริงๆนะนักเรียนสมัยนี้ได้เลย มายืนหน้าชั้นเรียนเดี๋ยวนี้
อาจารย์สมศรีเขาคือครูสอนศิลปะของโรงเรียน แต่อาจารย์เขามีอีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือ นักตีตูดเด็กในตำนาน ใจเย็นๆนะมันไม่เจ็บหรอกแผนที่เราคิดมาถึง4 วัน 3 คืนนี้มันต้อง work สิ ก็ตอนนี้ตูดของเรามีหนังสือซ่อนอยู่ถึง5 เล่มเชียวนะ damage ของไม้เรียวอาจารย์มาไม่ถึงตูดของเราหรอกใจเย็นๆ เอาละตีมาเลยครับอาจารย์ ตูดของผมพร้อมแล้ว นี่มันแรงสัตว์อ่ะ ละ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 รู้งี้ทำการบ้านมาดีกว่า แค่ทีเดียวเองนั่นน่ะ
ไหนใครเป็นรายต่อไป
มึงเงียบๆไว้นะไอเด็กใหม่ถ้ามึงยังอยากแก่ตายอ่ะอาจารย์เขายังไม่รู้ว่าห้องเรามีเด็กใหม่ย้ายมา
ผมไม่ได้ทำการบ้านมาครับ
ไอ้ฝ่ายมึงไม่ฟังกูเลยหรือไงฮะ
นายอยากรู้ไหมล่ะ ก่อนที่ฉันจะย้ายมาอยู่ที่นี่อ่ะคนเขาเรียกฉันว่าอะไร นักโดนตีตูดในตำนานไง
เย็ดเข้พี่แม่งโคตรเท่
เปรี้ยวดีนี่ เรียนคาบแรกก็ไม่ทำการบ้านมาซะแล้ว ผมเพิ่งจะมาเรียนจะรู้ได้ไงว่ามีการบ้านนะ มีอะไรจะสั่งเสียไหม ตีผมเลยครับอาจารย์ จัดให้ตามคำเรียกร้อง นี่มันเจ็บ